ขึ้นชื่อว่าสถานที่ผีเฮี้ยน คงไม่มีใครอยากไป หรืออยากจะผ่านไปทางนั้นอย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดมีความจำเป็น หรือไม่สามารถเลี่ยงไปเส้นทางอื่นได้ ก็อย่าลบหลู่หรือท้าทายจะดีที่สุด ว่าแต่ ถนนที่อันตรายและได้ชื่อว่าเฮี้ยนที่สุดในเมืองไทยมีที่ไหนกันบ้าง คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับ วันนี้ทางช่องของเราได้รวบรวม 10 อันดับถนนที่อันตรายและเฮี้ยนที่สุดของเมืองไทย มานำเสนอเรื่องราวที่เล่าขานกันสืบมากันนะครับ ก่อนรับชมคลิปวิดีโอฝากทุกท่านกดติดตามให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ว่าแต่สถานที่ทั้ง 10 อันดับจะเป็นที่ไหนกันบ้าง ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ พร้อมแล้วเชิญเลยครับ 1. ทางโค้งเหมืองผ่าอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ โค้งเหมืองผ่าหรือเรียกอีกชื่อว่าโค้งปากท่อ อยู่บริเวณปากทางเข้าหมู่บ้านแก้วสา ถนนโชตนา ตำบลริมเหนือ อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ จากคำบอกกล่าวของชาวบ้านแถวนี้ หรือผู้สัญจรไปมา มักพบเห็นผู้คนยืนเรียงรายริมถนนจำนวนมาก บางก็บาดเจ็บจากอุบัติเหตุ บางก็ยืน นั่ง บางคนถึงกับกวักมือเรียก โค้งเหมืองผ่าแห่งนี้ เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ทั้งบาดเจ็บ ล้มตายอยู่บ่อยครั้ง จนได้รับฉายาว่าเป็นโค้งร้อยศพ บางก็เชื่อว่า วิญญาณณที่แห่งนี้ต้องการตัวตายตัวแทน เพื่อปลดปล่อยให้ดวงวิญญาณของตนไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น เมื่อมีอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ผู้พบเห็นภาพหลอนของคนที่ตายไปแล้วมากมาย ชาวบ้านจึงได้เชิญเกจิอาจารย์มาทำพิธีทางศาสนา ทำบุญแผ่เมตตาแก่ดวงวิญญาณที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต และศพถูกทำร้ายที่โค้งนี้ หรือเรียกอีกอย่างว่าผีตายโหง แต่หลายครั้งที่ทำพิธีผ่านไป อุบัติเหตุก็ยังคงอยู่คล้ายกับว่าดวงวิญญาณเหล่านี้ยังคงต้องการตัวตายตัวแทนเหมือนเช่นเดิม สาเหตุส่วนใหญ่ของอุบัติเหตุอาจเป็นเพราะไม่ชำนาญเส้นทาง และรถที่ผ่านเส้นทางนี้มักวิ่งด้วยความเร็วสูง ประกอบกับทางเข้าหมู่บ้านนั้นเป็นจุดทางโค้งพอดี และตรงข้ามยังมีเส้นสันโค้งอีกด้วย แม้หน่วยงานราชการและชาวบ้านจะพยายามหาวิธีแก้ปัญหา ทั้งขยายถนนทางเข้าหมู่บ้าน ติดป้ายสัญลักษณ์ตั้งเตือน แต่ก็ไม่วายที่จะเกิดอุบัติเหตุขึ้น หรือว่าเสียงโหยหวนที่ได้ยินก่อนเกิดอุบัติเหตุอาจเป็นเสียงร้องแจ้งเตือนให้คุณระมัดระวังขึ้นอีกก็เป็นได้ 2. โค้งร้อยศพหน้าศาลอาญารัชดากรุงเทพมหานคร โค้งนี้มีชื่อเรียกสั้นๆว่า โค้งร้อยศพ แค่นี้ก็สามารถการันตีความเฮี้ยนของโค้งนี้ได้เป็นอย่างดี โค้งแห่งนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง โดยส่วนใหญ่ ผู้เคราะห์ร้ายนั้นจะเสียชีวิตบนเกาะกลางถนน และแทบทุกคันจะชนเข้ากับต้นโพที่อยู่ตรงทางโค้งนี้ จนมีคนนำตุ๊กตาม้าลายและน้ำแดงจำนวนมาก ไปวางไว้บริเวณดังกล่าวจนแน่นไปหมด แต่ในปัจจุบันทางกรุงเทพมหานครได้ทำการรื้อศาลดังกล่าวไปแล้ว ว่ากันว่าถนนเส้นนี้เป็นเส้นที่นักดื่มทั้งหลายขับผ่าน หลังจากออกจากสถานบันเทิง เพราะความเมาบวกกับความเร็ว เนื่องจากถนนค่อนข้างกว้างและเรียบ แต่กลับมีโค้งต่อเนื่องสองโค้งติดกัน ทำให้รถ วิ่งมาด้วยความเร็วแหกโค้งบ่อยครั้ง พอมาเจอทางโค้งก็ล้วนแล้วแต่สิ้นท่าทั้งสิ้น ผู้คนรอดชีวิตหลายต่อหลายคน กลับมาเล่าเหตุการณ์ที่คล้ายๆกันว่า เห็นคนกำลังเดินตัดหน้ารถไป ทำให้เบรกกระทันหันทำให้รถเสียหลัก บางก็บอกว่าเห็นมีเงาดำๆยาวมาก เหมือนมีคนยืนอยู่ ผ่านช่วงถนนทำให้เกิดการตกใจ และควบคุมสติไม่อยู่ เพราะความเชื่อที่ว่ามีวิญญาณมากมายณที่แห่งนี้ ต้องการตัวตายตัวแทน เพื่อที่ตนจะได้ไปเกิดนั่นเอง 3. ทางโค้งผีเฮียนอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน สำหรับโค้งผีเฮียน ถือว่าเป็นเส้นทางที่ชาวอำเภอแม่ทาใช้สัญจรไปมา ทางนี้เป็นทางขึ้นลงเขา สภาพของถนนเส้นนี้เป็นโค้งที่มีความสูงชันค่อนข้างมาก ทำให้ขับสวนกันไปมาค่อนข้างลำบาก โดยเฉพาะช่วงเวลาหลังพระอาทิตย์ตกดินแล้ว บริเวณดังกล่าวจะมีความมืดมาก จนแทบมองไม่เห็นรถคันอื่นๆเลย อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ง่าย ใครมีแพลนที่จะไปแถวนี้ ควรระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง แก้วตาวงหน่อแก้วเล่าประสบการณ์ขนหัวลุกจากโค้งผีสิง ถึงแม้ว่าข้าพเจ้าจะพบเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวของผีผีสางๆอยู่บ่อยครั้ง แต่ไม่เคยมีครั้งไหน จะชวนให้น่าสยดสยองพองขน เหมือนครั้งนี้มาก่อนเลย เรื่องมีอยู่ว่าเพื่อนร่วมงานของพี่สาว ขอสมมุติว่าชื่อแหม่ม ได้ขับรถจักรยานยนต์กลับบ้านหลังเลิกงาน ได้ประสบอุบัติเหตุที่บริเวณทางโค้งแห่งนี้ จากนั้นก็เรียกให้พี่สาวมาช่วย แต่ตัวเองยังลุกไปไหนไม่ได้ พี่แหม่มดีใจมากที่เห็นหน้าพวกเรา บอกว่ายังไม่มีใครเห็นเลยแม้แต่คนเดียว คนที่ขับรถผ่านมาก็ไม่เห็น ข้าพเจ้ากับพี่สาวมองหน้ากันอย่างงุนงง เพราะเราขับรถวนหาพี่แหม่ม ถึง3รอบด้วยกัน โดยรอบแรกเห็นเป็นผ้ากองหนึ่งเท่านั้น รอบสองเห็นแค่หมวกกันน็อก พอรอบสามถึงจะเจอ คิดแล้วน่าประหลาดใจจริงๆ เรื่องแบบนี้คนทางภาคเหนือเรียกว่าปีกลม คือต้องการพวกเพิ่มจนบังตาไม่ให้เราหาเจอ แล้วพี่สาวก็พาพี่แหม่มไปโรงพยาบาล พอกลับมาบ้าน เจ้าแต้มหมาแสนรู้ก็ปราดออกจากใต้ถุนไปยืนเห่าอะไรเบาๆ ก่อนจะเงียบเสียงตัวแข็งทื่อ จ้องมองไปทางประตูรั้ว เล่นเอาเย็นวาบไปทั้งตัว วิญญาณร้ายคงจะตามมาด้วยความโกรธแค้นที่เราขัดขวาง จนมันเอาพี่แหม่มไปอยู่ด้วยไม่สำเร็จ รุ่งเช้าคือเช้าวันจันทร์ แฟนพี่เขาก็พาคนแก่เฒ่ามาช้อนขวัญตามประเพณีทางเหนือ แล้วเลี้ยงเจ้าที่ลาบแกงอ่อมบุหรี่ จิตใจของแต่ละคนจึงค่อยๆดีขึ้น 4. โค้งปราบเซียนร้อยศพ อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต โค้งปราบเซียนร้อยศพ ได้มีลูกชายเศรษฐีนักธุรกิจมาเลเซีย ขับบิ๊กไบค์มาร่วมงานประจำปี หาดป่าตองภูเก็ต ขากลับขับรถบิ๊กไบค์ชนขอบถนนข้างทาง โค้งปราบเซียนร้อยศพ หลุดโค้งชนขอบถนนทำให้รถเสียหลัก เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ จากการสอบสวนเพื่อนๆกลุ่มมอเตอร์ไซค์ใหญ่บิ๊กไบค์ที่เดินทางมาฉลองพบปะสังสรรค์ประจำปี 2556 ณ หาดป่าตองตั้งแต่วันที่ 14-21 เมษายน ซึ่งวันนี้ผู้ตายได้ออกจากโรงแรมเพื่อกลับประเทศมาเลเซีย แต่ขณะขับรถซึ่งไม่ชำนาญเส้นทางโค้งปราบเซียน หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าโค้งร้อยศพ บ้านคอเอนหมู่ 5 ตำบลไม้ขาว อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต ซึ่งมีอุบัติเหตุบ่อยครั้ง หากขับรถโดยประมาท ไม่อยู่ในกฎจราจร เพราะเป็นช่วงเข้าโค้งหักศอก ซึ่งผู้ตายน่าจะใช้ความเร็วสูงของรถบิ๊กไบค์ รถจึงเสียหลักชนขอบถนน ทำให้ตัวกระเด็นศีรษะกระแทกพื้น เสียชีวิตในที่สุด ซึ่งโค้งแห่งนี้เป็นที่เลื่องลือในเรื่องของความเฮี้ยนมาจนปัจจุบัน 5. ทางแยกตัววายสะพานรัชวิภา กรุงเทพมหานคร ต้องเรียกว่าแยกตัววายมรณะ อันเนื่องจากลักษณะทางแยกจากเส้นทางหลักที่เบี่ยงลงถนนวิภาวดีรังสิต ซึ่งมีลักษณะเป็นรูปตัววาย บริเวณนี้มักจะมีอุบัติเหตุบ่อยครั้ง โดยเหตุการณ์ที่ตกเป็นข่าวดังของสะพานข้ามแยก นี้คือเหตุการณ์รถยนต์ประสบอุบัติเหตุ ตกลงมาจากสะพานในช่วงบริเวณต่างระดับ ที่จะแยกออกไปถนนวิภาวดีรังสิต จนเป็นเหตุให้ น้องสาวของนักร้องชื่อดังเสียชีวิต และนอกจากนี้เหตุการณ์ยังมีอุบัติเหตุอีกมากมาย ชาวบ้านละแวกนั้นเชื่อว่าผู้คนที่มาเสียชีวิตที่นี่ หากไม่มีวิญญาณมาแทนที่ ก็ไม่สามารถไปเกิดได้ จึงได้หาตัวตายตัวแทนมาแทนตน และจะวนเวียนอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ อย่างไรก็ดี ทางการเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ได้หาทางป้องกันอุบัติเหตุลักษณะนี้ไม่ให้เกิดขึ้นอีก โดยการเพิ่มป้ายหรือสัญญาณเตือนเพื่อให้ผู้ขับขี่ไปมาได้รับทราบ 6. โค้งกรอกยายชาเขตเทศบาลตำบลเนินพระ อำเภอเมืองระยองจังหวัดระยอง หรือที่เรียกว่าป้อมตำรวจอำเภอเมืองจังหวัดระยอง ป้อมตำรวจสายตรวจ ซึ่งตั้งอยู่ริมถนนสุขุมวิทสายเก่า บริเวณโค้งกรอกยายชาเขตเทศบาลตำบลเนินพระ อำเภอเมืองระยอง ที่แห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องความเฮี้ยน ทุกครั้งที่ตำรวจหน้าใหม่เข้าประจำการ และถึงเวรต้องเฝ้าที่ป้อมยามแห่งนี้ มักเจอหญิงสาวชุดขาว ที่หน้าโชกไปด้วยเลือดเข้ามาทักทายเป็นประจำ บ่อยครั้งโผล่มาให้เห็นจนตำรวจต้องวิ่งหนีกันป่าราบ บางรายถึงกับช็อกคาป้อม หรือบางรายวิ่งหนียอมทิ้งเวรยาม ขึ้นโรงพักขอย้ายกันกลางดึกก็มี สถานที่แห่งนี้นอกจากจะมีความเฮี้ยนและขึ้นชื่อเรื่องผีดุแล้ว เรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับตัวตายตัวแทนก็โดดเด่นไม่แพ้กัน เพราะกว่า 50 ศพแล้วต้องมาสังเวยชีวิตณที่แห่งนี้ ด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ครั้งแล้วครั้งเล่า เกิดเหตุการณ์แหกโค้งมาที่หน้าป้อมอยู่เสมอ มีอยู่ครั้งหนึ่ง เกิดเหตุรถเฉี่ยวชนกันณบริเวณดังกล่าว โชคดีไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บ แต่จะด้วยอาถรรพ์หรือดวงถึงฆาตก็ไม่ทราบได้ เกิดเหตุการณ์สลดขึ้น เมื่อคู่กรณีออกมายืนนอกรถทั้งหมด 8 คน จู่ๆก็มีรถวิ่งมาด้วยความเร็ว แหกโค้งชนเข้าใส่กลุ่มคนทั้งหมดจนเสียชีวิต เลือดได้สาดกระเด็นถูกผนังของป้อมจนแดงฉานไปทั่ว ที่น่าสะพรึงและขนลุกยิ่งกว่า ก็คือก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุทุกครั้ง จะมีเสียงโหยหวนที่ไม่มีต้นตอ พร้อมเสียงจิ้งจกอย่างต่อเนื่อง หลังจากนั้นไม่เกิน 10 นาที จะเกิดอุบัติเหตุฆ่าชีวิตทุกครั้งไป หรือว่าเสียงโหยหวนเหล่านั้น คือเสียงดวงวิญญาณที่กู่ร้องต้อนรับ ดวงวิญญาณใหม่ที่กำลังจะมาประจำการแทนนั่นเอง 7. โค้งทางด่วนพระราม 6 ทางด่วนพระราม 6 แขวงสามเสนใน เขตพญาไทกรุงเทพ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์เมื่อวันที่ 2 มกราคม เมื่อรถตู้โดยสารตกลงมาบริเวณหน้าโรงเรียนสามเสนวิทยาลัย มีผู้เสียชีวิต 9 ราย และบาดเจ็บอีก 7 ราย อีกมากมายหลายเหตุการณ์ เหตุใดที่ผู้คนมากมายต้องขับรถมาจบชีวิตลงณที่จุดนี้ ประมาทหรือตัวตายตัวแทน ก็ยังคงเป็นเรื่องที่ต้องค้นหากันต่อไป ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง การทางพิเศษก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลย เร่งแก้ไขจุดเสี่ยงที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำ โดยการเพิ่มสัญญาณเตือนภัย และป้ายระบุชัดเจน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการสูญเสียขึ้นอีก แต่อย่างไรก็ดี อุบัติเหตุก็ยังเคยเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง จนเกิดการโจทย์ค้านในเหล่าผู้คนทั่วไปว่า สาเหตุแท้จริงอาจจะมาจากที่ผู้เสียชีวิตต้องการตัวตายตัวแทน เพื่อที่เขาจะได้ไปสู่สุคติก็เป็นได้ แต่จะด้วยเพราะตัวตายตัวแทน หรือเพราะความประมาทก็ตาม หากคุณต้องผ่านไปยังเส้นทางสายนี้ ควรตั้งสติตนเองอยู่เสมอ ไม่ขับรถเร็วจนเกินไป มิฉะนั้นคุณอาจจะมีโอกาสได้แค่ขับรถไป แต่จะไม่มีโอกาสขับรถกลับมาหาคนที่คุณรักอีกเลย 8. สะพานร้อยศพอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร สะพานร้อยศพอำเภอปะทิว น้อยคนนักที่จะร่วงหล่น ตกลงจากรถไฟจนเสียชีวิต แต่สำหรับที่นี่สถิติต่างๆกลับใช้ไม่ได้ เพราะบริเวณสะพานโค้งข้ามคลองห้วยตาเสือ ตำบลบางสน อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร เกิดเหตุการณ์คนตกรถไฟเสียชีวิตบ่อยครั้ง จนเกิดเสียงร่ำลือจากชาวบ้านในละแวกนั้นว่า มีสิ่งเร้นลับที่จะพรากดวงวิญญาณที่ถึงฆาตให้มาสถิตณที่แห่งนี้ เหตุการณ์เด่นๆที่ทำให้ผู้คนเชื่อว่าที่แห่งนี้มีอาถรรพ์ตัวตายตัวแทน โดยพบศพชายชาวต่างชาติ นอนหงายลอยขึ้นอืด ส่งกลิ่นเหม็นคลักคลุ้งไปทั่วบริเวณ พบตั๋วรถไฟด่วน นครศรีธรรมราชกรุงเทพในกางเกง ทราบชื่อฝ่ายหลังเป็นชาวเยอรมันอายุ 21 ปี จากคำบอกเล่าเพื่อนร่วมทางเล่าว่า ผู้ตายโชว์โหนรถไฟเอาตัวออกมานอกรถ และรางได้ฟาดกับสะพานเข้าอย่างจัง และพลัดตกจมคลองในที่สุด 3 เดือนผ่านไป มีผู้พบศพชายปริศนาสวมเสื้อสีฟ้า นอนคว่ำหน้าอยู่ริมคลองใต้สะพาน ไม่ไกลจากจุดที่มีผู้เสียชีวิตคนก่อนๆตกลงมา จากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณของฝรั่งชาวเยอรมันกำลังจะไปเกิด จึงต้องหาตัวตายตัวแทนมาเฝ้าสะพาน และได้ดึงร่างของผู้ตายลงมาในที่สุด นอกจากนี้หน้าที่แห่งนี้ยังมีผู้พลัดตกรถไฟอีกเป็นจำนวนมาก จนชาวบ้านพากันขนานนามที่แห่งนี้ว่าสะพานร้อยศพ 9. โค้งอันตรายอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทางโค้งอันตรายอำเภอบางสะพานนั้น โค้งแห่งนี้ได้ชื่อว่า เป็นโค้งอันตราย เพราะมักจะมีรถเสียหลักแหกโค้ง จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บ และเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก หรือบางครั้งก็มีรถพุ่งชนกัน เนื่องจากเป็นโค้งหักศอก หากขับมาเร็วๆ ก็อาจพุ่งเข้าใส่กัน โดยไม่ทันเห็นนั่นเอง ซึ่งในยามค่ำคืน ชาวบ้าน หรือคนที่ขับผ่านมักจะเห็นวิญญาณ มายืนอยู่ข้างถนนบ่อยๆ หรือเห็นภาพหลอนจากเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้น กลายเป็นเรื่องผีเล่าสู่กันฟัง ซึ่งก็น่ากลัวเป็นอย่างมาก 10. โค้งร้อยศพอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา โค้งร้อยศพอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา ที่ชาวบ้านนาทวีต่างพากันผวา โค้งร้อยศพ นิมนต์พระปัดเป่าทรงวิญญาณตามความเชื่อ กลัวมีตัวตายตัวแทน ชาวบ้านในพื้นที่บ้านเคลียง ตำบลนาทวีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา รวมตัวกันทำบุญบริเวณโค้งร้อยศพ บริเวณถนนเพชรเกษม ช่วงระหว่างนาทวีโคกโพ โดยพิธีดังกล่าว เริ่มต้นประมาณเที่ยงคืน กลุ่มชาวบ้าน และเจ้าหน้าที่ภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ได้นิมนต์พระเกจิชื่อดังของภาคใต้ พระสามตา เจ้าอาวาสวัดนาทวี และนิมนต์เจ้าอาวาสจากอีก 8 วัด มาสวดขอร้องผีตายโหงดวงวิญญาณ อย่าได้หาตัวตายตัวแทนอีกเลย สืบเนื่องจากโค้งดังกล่าวชาวบ้าน เรียกว่าโค้งร้อยศพ ซึ่งมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง และมีผู้เสียชีวิตจากจุดเกิดเหตุนี้ ครั้งเดียวมากสุดถึง 13 ศพ ล่าสุดอีก 3 ศพ ที่มาเกิดอุบัติเหตุจากโค้งร้อยศพนี้ ชาวบ้านในพื้นที่จึงได้นิมนต์พระมาทำพิธีส่งดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตจากโค้งนี้ เพื่อให้ไปผุดไปเกิด ทั้งนี้ถือเป็นความเชื่อของชาวบ้าน และเพื่อความเป็นสิริมงคลเรียกขวัญกำลังใจให้กับคนในพื้นที่นั่นเอง และนี่ก็คือ 10 ถนนที่ได้ชื่อว่าเฮี้ยนที่สุดในเมืองไทย หากทุกท่านใช้รถใช้ถนน ควรเพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่ หากเส้นทางใดไม่เคยไป หรือไม่ชำนาญเส้นทางแล้วล่ะก็ ทุกท่านควรศึกษาเส้นทางให้ดีก่อนเดินทางนะครับ เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ และที่สำคัญ การขับขี่ต้องเพิ่มความระมัดระวัง และปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตาม ให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อน เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ